พูดถึงเรื่อง EV ของจีนมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้นะครับว่าไซส์ของการส่งออกนะครับ EV จากประเทศจีนไปสู่กลุ่มประเทศ EU 27 ประเทศมันเยอะมากน้อยขนาดไหน ไปติดตามได้นะครับในช่วงนี้เลย Business Insight ครับ เป็นเวลาประมาณ 16 ปีมาแล้วนะครับที่จีนนั้นเริ่มต้นพัฒนา EV อย่างหนักหน่วงเลยนะครับต้องบอกว่าทำไมต้องเป็น 16 ปี เพราะว่าในช่วงนั้นคือปี 2008 ครับจีนเองแล้วก็คือปักกิ่งนี้นะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานโอลิมปิกปักกิ่งแล้วก็เริ่มต้นนำร่องนะครับด้วยการใช้แท็กซี่ที่เป็นแท็กซี่ EV ครับแต่ว่าในยุคนั้นหลายคนก็ค่อนแคะบอกว่าเหมือนกับเอารถกอล์ฟไปรับเขาเลยนะครับแต่ว่า 16 ปีต่อมาพัฒนาการสูงมากจำนวนยอดการผลิตเดี๋ยวไปดูกันนะเป็นเท่าไหร่และยังสามารถที่จะเดินหน้าในการที่ไปขายในตลาดที่มีอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เข้มแข็งอย่างยุโรปได้อีกด้วยนะครับยานยนต์ไฟฟ้า EV นะครับของจีนเองมีการส่งออกนะครับจำนวนค่อนข้างมากเลยนับตั้งแต่ที่มีการแพร่ระบาดของโควิดการส่งออกรถยนต์จากจีนนะครับเพิ่มขึ้นจาก 1 ล้านคันครับกลายมาเป็น 2 ล้านคันระหว่างปี 2020 ถึง 2021 แต่นั้นเป็นต้นมาก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วครับในปีที่ผ่านมาก็คือ 2023 มีการส่งออกรถยนต์นะครับมากขึ้นเกือบ 5 ล้านคันตามข้อมูลจากสมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งประเทศจีนด้วยนักวิเคราะห์มองนะครับว่าการแข่งขันด้านราคาที่มันรุนแรงขึ้นความนิยมผู้บริโภคที่นึกถึงต้นทุนกันมากขึ้นท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าของจีนเองเติบโตต่อไปด้วยปัจจุบันนี้นะครับจีนสามารถผลิต EV ได้มากกว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกเลยโดยเร็วๆนี้ครับ BYD ค่ายจากเซินเจิ้นนะครับมณฑลกวางตงแซงหน้าเทสลาในฐานะผู้ผลิต EV ชั้นนำของโลกไปแล้วนอกจากนี้ครับ BYD ยังส่งออกรถไฟฟ้ามากกว่า 240,000 คันนะครับในปีที่แล้ว คิดเป็นนะครับ 8% เลยของยอดขายทั่วโลกแล้วก็มีแผนการในการที่จะส่งออกยานยนต์ไฟฟ้าให้ได้ถึง 400,000 คันในปีนี้ 2024 จีนเองครับยังมียานยนต์ไฟฟ้าชั้นนำอีกนะครับหลายสิบรายเลยที่กำลังไปตีตลาดทั่วโลกนะครับแบรนด์ BYD เองถือว่าโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ EV ที่รับความนิยมมากที่สุดในโลก BYD อดีตนะครับแต่ก่อนเลยเขาเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่มาก่อนแต่ในปีที่แล้วครับก็มองเห็นศักยภาพในการเข้าสู่อุตสาหกรรมผลิตยานยนต์พัฒนาอย่างรวดเร็วเลยนะครับจนกระทั่งกลายเป็นผู้ผลิต EV รายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหลังจากพัฒนากันมายาวนานนะครับแล้วก็เข้ามาตีตลาดในยุโรปด้วยรัฐบาลในสหภาพยุโรปเองมีความกังวลอยู่แล้วล่ะครับนอกเหนือไปจากนี้ครับอีกค่ายก็ถือเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ที่สุดเลยนะครับในจีนก็คือซั่งชี่จีถวนหรือว่า SAIC นะครับเป็นหนึ่งใน4ผู้ผลิตยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดมีทางเลือกนะครับหลากหลายทีเดียวนะครับเขาก็จะมี partner ทุกค่ายเลยที่เป็นค่ายฝรั่งนะครับโดยที่ตอนนี้เขาก็มีแบรนด์ของตัวเองด้วยนะครับโดยที่บอกแบบนี้ครับยานยนต์เขามีความหลากหลายไม่ว่าจะมีงบเท่าไหร่ก็ตามแต่รถของพวกเขานะครับก็สามารถตอบสนองมี sector ใหม่ๆได้ด้วยนะครับทั้ง SAIC เองกับทั้ง MG ซึ่งก็เป็นแบรนด์ของ SAIC เองนะครับ MG เนี่ยเป็นรถอังกฤษครั้งหนึ่งเคยอยู่ BMW ตอนหลังทางด้านของ SAIC ก็ซื้อไปได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับในยุโรป คำถามคือ ยุโรปเองมีผู้ผลิตยานยนต์เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมันเองก็ดีฝรั่งเศสเองก็ดีอิตาลีก็ดีนะครับแม้กระทั่งเช็กก็มีอุตสาหกรรมยานยนต์ของเขาแต่ทำไมถึงเปิดนะครับโอกาสให้กับรถยนต์จีนเข้าไปขยายตัวค่อนข้างเยอะได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะข้อแรกเลยครับราคาถูกกว่านะครับนอกจากนี้ข้อเสนอเยอะด้วยนะครับเวลาคนยุโรปจะเลือกครับเขาเลือกว่าอันไหนซื้อแล้วคุ้มที่สุดค่ายจีนมีอะไรบ้างชาร์จไฟฟ้าฟรีนะครับปีถึง2ปีกล้องติดรถยนต์ของยุโรปท่านต้องซื้อเพิ่มนะครับมันไม่ได้ติดมากับรถ ยางรถชุดพิเศษรวมถึงข้อเสนออื่นๆ EV ของจีนมุ่งเน้นไปที่การออกแบบและคุณสมบัติด้วยก็คนออกแบบ EV จีนส่วนใหญ่ก็เป็นฝรั่งนี่แหละครับรวมถึงการปรับปรุงด้านกฎระเบียบความปลอดภัยให้มันมีการยกระดับมากขึ้นอีกด้วยครับยานยนต์ไฟฟ้าของจีนมีสัดส่วนแบ่งการตลาดนะครับในสหภาพยุโรปนะครับ27 ประเทศอยู่ที่ 8.2% ในปี 2023 เพิ่มขึ้นจาก 0.5% เองนะครับในปี 2022 ทางสหพันธ์ขนส่งและสิ่งแวดล้อมแห่งยุโรปคาดการณ์นะครับว่า Market Share ของเขานะครับจากปัจจุบัน 8.2% จะเพิ่มเป็น 11% และภายในปี 2027 อาจสูงถึง 1 ใน 5 กล่าวคือ 20% ทีนี้ อย่างที่เราได้ยินข่าวนะครับว่าทางสหภาพยุโรปอาจจะมีการสร้างกำแพงในการนำเข้าก็ด้วยการที่ยกระดับนะครับเพิ่มภาษีนะครับนำเข้าก็คือศุลกากรจากยานยนต์จีนด้วยความนิยมมากขึ้นเองนะครับยุโรปก็เลยพิจารณามาตรฐานนี้มาตรฐานยกระดับภาษีนำเข้าแล้วก็อาจจะมีการคว่ำบาตร EV จีนมากขึ้นเพื่อควบคุมการนำเข้าผู้กำหนดนโยบายสหภาพยุโรปนะครับเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ยพวกเขาพิจารณาแบบนี้โดยมีข้ออ้างอย่างนี้ครับบอกว่าตลาดยุโรปถูกถาถมด้วย EV ราคาถูกของจีนนะครับและบอกแบบนี้บอกว่าจีนเองเนี่ยนะครับให้การสนับสนุนราคาจนกระทั่งสามารถขายได้ต่ำกว่าทุนพูดง่ายดัมตลาดแปลว่าขายต่ำกว่าทุนนะครับเพื่อให้ผู้ผลิตยานยนต์จีนนะครับเพิ่มส่วนแบ่ง Market Share ให้ได้ภายในตลาด EV ของยุโรปสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ 12 มิถุนายนนะครับคณะกรรมาธิการยุโรปบอกว่ากำลังวางแผนในการกำหนดอัตราภาษียานยนต์ไฟฟ้าจีนอาจจะสูงถึง 38% จากปัจจุบันเนี่ย 10% นะครับนอกจากนี้ครับอัตราภาษีเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่านะครับผู้ผลิตแต่ละรายจะสามารถตอบโจทย์นะครับ requirement ตามกฎหมายได้ขนาดไหนในขณะที่ยุโรปตอนนี้ที่ยังไม่ขึ้นและยังไม่รู้ว่าจะขึ้นเท่าไหร่นี้เนี่ยนะครับเขามีอยู่ 10% ภาษีนำเข้าแต่ในขณะที่สหรัฐเองนะครับ 27.5% และก็กำลังจะยกระดับเป็น 102.75% นี่แหละครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะก็ BYD แบรนด์เดียวนะคะมีการประเมินว่าปี 2025 เนี่ยจะกิน Market Share ของตลาดรถยนต์ยุโรปเนี่ยราว 5% นะคะก็ถือว่าไม่แปลกใจว่าทำไมยุโรปเขามีการตั้งกำแพงขึ้นมานะคะจีนเองก็โต้กลับเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เนี่ยกว่าครึ่งเขานำเข้าหมูจากยุโรปนะคะก็มีการตอบโต้การทุ่มตลาดหมูด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวคงต้องตามกันสำหรับเรื่องของการพิจารณามาตรการเหล่านี้จากฝั่งจีนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ